วันนี้ นะครับวันที่สามสิบสิ้นเดือนพอดี ครับจะเดินทางไปงานแต่งหลานครับก็เลยถือโอกาสว่าโอ้ไปขอนแก่นทั้งทีนะครับผ่านชัยภูมินะครับ จะลอง ปักหมุดไปที่ทุ่งดอกกระเจียวก่อนครับครับออกเดินทางครับเวลาเจ็ดโมงเช้าครับก็วิ่งเส้นบางบัวทองนี่แหละครับ ยาวๆไปเลย วิ่งเส้นบางบัวทองมายาวๆเลยครับมาเส้นมานะครับเพื่อจะไปเส้นนู้นนะครับไปเส้นมิตรภาพนี่แหละครับ ครับ หลังจากที่แวะเติมน้ำมันนะครับที่ บางหน่อยนะครับพันหกเราสตาร์ทที่พันหกนะครับผมก็ตั้งกิโล ยินดีต้อนรับ เข้าสู่จังหวัดสระบุรี ท่านช่วยค่ะยิ้มหน่อยค่ะแล้วกำลังจะเดินทางไปไหนไอ้ทุ่งดอกกระเจียวใครสวยยกมือขึ้น ก็วิ่งมาเนาะก็ทางเลี่ยงเมืองก็พอเลี่ยงเมืองสระบุรีก็ จะผ่านอุทยานแห่งชาติ น้ำตกสามหลั่นโอ้ยมีตะบอนกลางเต็นท์ ครับนี่
มันเป็นบรรยากาศที่บรรยายไม่ถูกครับขับรถมาดูวิวสองข้างทางก็ไปเรื่อยๆนะครับรอถึงจุดหมายนะครับเพื่อเป้าหมายของเรานะครับเพื่อจะมีความสุขกับธรรมชาติ
พอเลยเทศบาลทับกวางมาจาก จากนิดเนาะก็ มา มันก็จะบอกว่าเลี้ยวซ้ายให้ไป อ่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ จุดกลางเต็นท์ก็ไม่ใช่น้อยครับเส้นนี้ ที่เห็นเห็นกับจิ๊บแคมป์นะครับค่ายชัยปิตินี่ก็จุดกลางเต็นท์นะครับ
วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลขสองสองเจ็ดสาม
เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ผมก็จะวิ่งมาเส้นที่บอกว่าเลยน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็วิ่งตรงมาอย่างเดียวครับผ่านแยกปากช่องนะครับก็จะมาเจอสี่แยกนะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองสองสี่
ให้เราเลี้ยวขวา ครับเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองสองสี่ตามคนงามบอกเลยนี่แหละครับ ไปไหนคนงามเขาก็ไปด้วยครับ พอวิ่งมาได้จักพักนะครับก็จะถึง
เลี้ยวซ้าย
ผ่านโรงเรียนหนองพักนอกครับหนองพักนอกก็ ผ่านโรงเรียนหนองพักนอกกันนาวัดหนองพักนอกครับก็ให้เลี้ยวซ้ายครับ รู้สึกว่าป้ายจะเขียนไว้ว่า เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ไปอำเภอชัยบาดาลลพบุรีนะครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้า
เมื่อเลี้ยวซ้ายมาได้จัก จักประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับมันก็จะเจอถนนเส้นหลักนะครับก็จะบอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับเป็นถนนเส้นสองสองสี่สามครับ นะครับ จากที่เราตัดเข้าเส้นที่ผมบอกเนาะที่ตัดเข้าเส้นที่ผมบอกเสร็จพอวิ่งมาได้สักพักนะครับเราก็จะ เลี้ยวขวานะครับ ไปเส้นนครราชสีมานะครับไปไปเส้นอำเภอด่านขุนทด
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองห้าหก
นะครับหรือว่าเส้นสองสองห้าหกนั่นแหละครับ ถึงตรงนี้
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
พอถึงตรงนี้ผมก็บอกไม่ถูกหรอกด้วยครับ พอตัดจากจากเข้ามาที่ว่าเส้นด่านขุนทดนะครับวิ่งมาได้จัก ห้าหกประมาณเป็นประมาณจักหกเจ็ดกิโลดีแหละครับ อ่า ก็จะบอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็เลี้ยวเกินไม่ทันกันแล้วเมื่อกี้นะครับ วิ่งมาได้จักพักครับ อ่าก็จะเจอสามแยกละมั่งนะครับสามแยกนี่แหละครับเลี้ยวซ้ายนี่จะไปชัยบาดาลนะครับไปอำเภอชัยบาดาลไปเพชรบูรณ์ นะครับอีนางน้อยบอกให้เลี้ยวขวาไปชัยภูมิครับ นะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า
อ่าหมายเลขสองศูนย์ห้าตามที่อีนางน้อยบอกเลยครับเลี้ยวขวาเด้อครับเด้อ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยภูมิ ครับก็อยู่ที่ตำบลอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาอำเภอเทพสถิตแล้วนะครับเมื่อกี้ผมแวะ แวะปั๊มน้ำมันขวามือปั๊มปตทครับแวะ นะครับข้างหน้า ตอนนี้เหลือประมาณสิบสี่โลครับเริ่มมาก็เริ่มเห็นแล้วครับนี่ป้ายทุ่งดอกกระเจียวบานนะครับ อ่าบอกหมดแล้วตอนนี้เริ่มมีป้ายข้างทางทุ่งดอกกระเจียวบานครับเป็นจุดพักรถอ๋อเป็น จุดของเจ้าหน้าที่ดอกกระเจียวบานเห็นไหมครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิต จุดกลางเต็นท์อุทยานป่าป่าหินงาม ก็เลยแวะครับแวะสั่งอาหาร นะครับก็ไปซื้อกล้วยปิ้งให้ตัวเล็กแล้วก็สั่งอาหารสั่งข้าวผัดให้ตัวเล็กครับเป็นร้านค้าครับเราก็จะไปข้างหน้าต่อครับ หลังจากได้เสบียงครับเรามาเราจะได้เข้าจุดกลางเต็นท์ได้เสบียงได้ นะครับหลายๆอย่างทั้งของคนเล็กเรียบร้อยครับไปต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามครับ ก็มาถึงจุดอุทยานเรียบร้อยแล้วตอนนี้เห็นน่ารักน่ารักของพี่เจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับก็ค่าเขาคนละสี่สิบค่ารถสามสิบเป็นร้อยสิบบาทครับ ถึง โอ้ยน่ารักน่ารักเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับพี่ขอบคุณครับ ชำระค่าผ่านประตูมาเรียบร้อยครับกางเต็นท์เดี๋ยวเขาจะ ไปเช็คนะครับแล้วก็จะไปเก็บเองนะครับเขาบอกว่าจุดกางเต็นท์อยู่จุดที่สองครับ เดี๋ยวจะดูก่อนครับนี่เห็นไหมครับถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติป่าหิน งามครับ นะครับจุดกางเต็นท์จุดที่สองเดี๋ยวกำลังจะดูครับ จุดจอดรถขึ้นลงจุดขึ้นรถนะครับ นี่ครับบริเวณลานกางเต็นท์ นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็เริ่มมีมาแล้วตรงนู้นหนึ่งเต็นท์นู่นนะครับ ครับแล้วก็หาที่กางเต็นท์กัน นะครับมาถึงนะครับ ก็ นะครับสั่งกินก่อนนะครับเราค่อยกางเต็นท์นะครับพอดี คนสวยรับ กางเต็นท์โอ้วันนี้กลัวฝนกลัวฝนเพราะว่าคนสวยมาด้วย นะครับ กางทั้งเต็นท์กางทั้งทาร์ปกางทั้งชีต นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินไป นะครับเรากำลังเดินไปจุด ที่เขาขายตั๋วเพื่อจะไปดูทุ่งดอกกระเจียวยามเย็นกันครับนะครับ ในบริเวณจอดรถนะครับ นั่นคือ จุดที่จะไปซื้อตั๋วเพื่อไปดูทุ่งดอกกระเจียวนะครับนั่นคือศูนย์อำนวยการ นะครับบริเวณสวยงามครับนี่คนสวยกับป่ากำลังเดินมาครับ คือ จุดซื้อตั๋วรถรางนะครับ ผู้ใหญ่ท่านละสามสิบเด็กท่านละยี่สิบแต่เดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำกันไว้ก่อนนะครับ นี่คือ ศูนย์จำหน่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มโอ้หลังจากที่ผมได้ตั๋วแล้วครับได้ตั๋วจะไปดูนะครับ มันรู้สึกว่าจะมากางเต็นท์มาปั่นจักรยานอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ถามน้องนะครับเรื่องอากาศเมื่อคืน น้องบอกว่าอากาศที่นี่ค่อนข้าง แล้วก็มีหมอกธรรมชาติแล้วก็หลังมาด้วยนะครับ นะครับพี่โชเฟอร์ก็ขับรถสบายใจเฉิบเลยแล้วบานเองอากาศเย็นสบายเนี่ยแอร์ธรรมชาติครับ ไม่ต้องไปติดมันดอกแอร์นะ นะครับ ครับ ก็นี่คงไม่มีทางมาลายตรงเนาะพี่เนาะ ครับ ครับเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าลานหินหนอครับ เห็นไหมครับลานหินหนอ หนอหินนะครับ โอ้โหนี่ธรรมชาติสวย เลยครับ ครับ จากพี่โชเฟอร์นะครับนี่คือทุ่งดอกกระเจียวแต่ว่าเป็นทุ่งสอง นะครับไม่ใช่ทุ่งหนึ่งครับ นี่แหละครับเห็นไหมครับมองไปเห็นเลยครับ ดอกกระเจียวครับ คนสวยเห็นดอกกระเจียวไหมคะ นู่นนะครับโอ้ยทุ่งสองยังใหญ่ขนาดนี้ ครับ นี่ครับเรากำลังจะถึง ทุ่งดอกกระเจียวนี่คือทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งครับ ครับนู่นทางเดินไป นะครับนู่นครับ ก็ นะครับก็คือ จุดลานมีลานจอดฮอตรงนู้นนะครับ ลานจอดฮอก็คือผาสุดแผ่นดินตรงนี้จะจะมีห้องน้ำนะครับ มีลานค้าสวัสดิการครับไป เราจะเดินไป ผาสุดแผ่นดินกัน ครับ เดินจากนี้ไปประมาณห้าสิบเมตรครับนะครับเห็นแล้วผาสุดเป็นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรตินะครับร้อยเมตร จุดชมวิวผาสุดแผ่นดินแล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวนะครับจะเลี้ยวซ้ายไป ผมเริ่มเดินมาทางมาถึงผาสุดแผ่นดินแล้วนะครับ นะครับ ถึงแล้วครับผาสุดแผ่นดิน ความสูงแปดร้อยสี่สิบหกเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ลมครับ ลมเย็นมาก หลังจากที่ ไอ้ในเซตครับเรากำลังจะกลับครับดูคนสวย ครับ ไปที่ลูก ครับ
เบาๆเบาๆ
เมื่อเราเสร็จจาก จุดชมวิว สุดแผ่นดินครับเราจะไปต่อครับ มีเราสามคน อ่าเที่ยวนี้ เราจะไปไหนดีเพิ่ง ครับโอ้โหเห็นไหมครับเห็นกังหันไหมครับ อ่า สวยงามมากครับ ว้าว ครับ ครับไปต่อครับไปทุ่งดอกกระเจียว นี่คือจุดที่สองเราลงครับ เรากำลังจะไปดูทุ่งดอกกระเจียวครับนี่ครับทางเดินเข้าไป นะครับเขาบอกห้ามลงทุ่ง ห้ามลงทุ่งนะครับฝ่าฝืนปรับห้าร้อยบาท เห็นไหมครับ เขาบอกว่าพี่โชเฟอร์บอกว่ากระเจียวจะบาน พีคสุดๆนะครับหลังออกพรรษาประมาณสิบห้าวัน นะครับก็คงจะเหมือนว่าดอกกระเจียวมันซึกหรือว่าเนาะ นะครับตอนนี้ ครับครับให้ดูก็มีประปายครับ สองดอกนี่สองดอก ครับแต่ตรงนู้นเยอะตรงนู้นเยอะไป โอ้โหเราถึงทุ่ง โอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับ สวยงามมาก ครับ โอ้โหนู่นครับ สุดๆครับ
ยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้นะ พอพอลบดิ ลบ อ่ะพอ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  นี่นี่มา
สวย
รถมาแล้วนู่น
หลังจากชมทุ่งดอกกระเจียวเสร็จเนาะ ครับก็จะออกครับ โอ้ชุดใหญ่กำลังมาครับ ครับ กำลังลงแล้ว ที่สามที่เราลงครับ ลานหินหนอครับ ไปครับสวยงามมากเลยตรงนี้ ครับ ว้าวครับ เหมือนสถานที่ นิยายสักอย่างหนึ่ง กี่หมื่นปีครับนี่ ถึงได้เสาะลมเสาะ อะไรเสาะได้ขนาดนี้ครับ จากที่ ลานหินตั้งนะครับจุดสุดท้ายที่เราจะไปวันนี้ครับป่าหินงามครับ เราจะไปที่ป่าหินงามไปครับ ตอนนี้นะครับ ที่เรียกว่า ป่าหินงามนะครับผม เดินขึ้นมาแล้วนะครับผมเดินขึ้นมาแล้ว นะครับนี่คือ ผมคิดว่าสิบสามสิบสี่ปีครับที่ ไม่ได้มานะครับพอดีเจอพี่เขา นะครับโอ้โหเป็นผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ เที่ยวนะครับลองชมครับ นั่นครับนั่น
ยิ่งถ้าเกิดไม่มีต้นไม้อย่างนี้ยิ่งร้อนแน่เลย
ครับ ครับข้างหน้าคือหินเขียนป้ายเขียนว่าหินแม่ไก่ยักษ์นะครับก็เป็นหินแม่ไก่ยักษ์
สมัยก่อน
นะครับก็ มีแต่หินนะครับแต่ว่าเราก็พยายามนึกภาพให้เห็น นั่นหรือเปล่าครับนั่นแหละ ถามว่ากี่พันปีกี่หมื่นปีครับที่อ่ามันกระทบ ทั้งลมแล้วก็ฝนกระทบเพื่อให้หินกัด เกาะอย่างนี้แล้วก็เป็นรูป นะครับนี่คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ครับ ผมจะให้ดูรอบๆสามร้อยหกสิบองศานะครับให้ดูวิว ครับ จากเที่ยวแล้วครับก็จะเดินทางกลับนะครับขากลับก็ เดินให้ระวังนิดหนึ่งนะครับมันไม่ใช่เป็นบันไดเหมือนตรงนั้นนะครับมันก็จะเป็น หินครับเป็นลานหินอาจจะมีลื่น ระวังครับเดินดีๆก็หัวเขาเป็นมวนคือกันแหละครับ ครับแต่ว่าทางคนเดินจะเนียนคลิกแล้วครับ เดินจนเนียน ไปครับ ครับก็ถือว่า จบนะครับสี่สถานที่ที่ ผมได้ถ่ายคลิปนะครับนี่ก็คือจุดสุดท้ายก็คือลานหินงามนะครับที่ไปเมื่อกี้ต้องมีหินฟีฟ้าที่ว่าหินหำตั้งหำโดงหำอะไรนั่นแหละครับ นะครับเพราะฉะนั้นครับ สำหรับตรงนี้นะครับวันนี้ ก็คงจะประมาณนี้ครับเดี๋ยว อ่าไปตรงที่เต็นท์ไปทำอาหารกินก่อนนะครับเนาะ ครับผมตอนนี้ก็ประมาณ จะหกโมงที่อุทยานครับเอามารับเที่ยวสุดท้าย ครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ทุ่งดอกกระเจียวครับกระเจียว เขียวดีใจที่นี่ ที่ชัยภูมิ
ครับตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะ ครับก็ พอดีไปสั่งนะครับไปสั่งอาหารสำเร็จมาครับ ก็มียำไข่เยี่ยวมามี ข้าวผัดมีอ่าผัดกะเพราหมูนะครับ ก็มาเดี๋ยวกินเสร็จก็คงจะอาบน้ำแล้วนอนอากาศกำลังอุ้ยกำลังใช้ได้เลยครับรู้สึกว่ามีรถมาเพิ่ม นะครับมีเต็นท์มาเพิ่มน่าจะสิบกว่าเต็นท์นะครับวันนี้ อากาศดีมากๆเลยครับอยากแนะนำให้มาครับเดี๋ยวตาม นะครับ ติดตามนะครับฝากด้วยต่อตรงพาทัวร์ครับ บรรยากาศกลางคืนครับตอนนี้สามทุ่มกว่าครับอากาศกำลังเย็นสบายผมอาบน้ำเสร็จก็คงจะ เข้านอนนะครับนี่คือนั่นคือเต็นท์ นะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ ครับมีเต็นท์ข้างหลังนู้นนะครับ ครับเดี๋ยว คืนนี้ก็จะตื่นมาเช้านี่
จะเข้านอนแล้วครับ
โอ้โหคนสวยตื่นแต่เช้าเลย นะครับเมื่อคืนอากาศดีนอนคนสวยนอนเสียอย่างเดียวดิ้นไปนิดนึงครับ ตื่นมาครับ เมื่อคืนช่วงเที่ยงคืนเนี่ยเช็คดูมันยี่สิบสององศา ครับพระอาทิตย์ ครับครับ เช้านี้ตื่นมา ครับ โอ้โห มาเจอเขาเรียกว่าเพื่อนในกลุ่มกลางเต็นท์นะครับโอ้ปีเดียวกันอายุเท่ากัน คนบ้านเฮานั่นอีกคือเราซื้อไอวีครับมากับแฟนเรา นะครับ เรา
แก่แล้ว
ครับมากลุ่มครับ ครับโอ้ยินดีครับต่อไปจะได้ไปเที่ยวกันแล้ว
ครับผม
เมียไม่ไปเราจะไปกันสองคนไว้นะเดี๋ยว เช้านี้นะครับก็จะเริ่มหลังจากเก็บทาร์ปกับเก็บชีสแล้วก็เริ่มมาไข่ลวกครับเดี๋ยวจะ ครับเช้านี้กินไข่ลวกกับกาแฟนะครับ ครับ ต้มน้ำร้อน เตรียมกาแฟ กับไข่นะครับ ครับตอนนี้ น้ำร้อนแล้วปึ๊บน้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้วปึ๊บ
เสียงอะไร
หืม
เสียงอะไร
แก้วเดิมๆรสชาติเดิมๆนะครับแล้วแต่ส่วนผสมอะแต่ละวันมันจำสูตรไม่ได้ นะครับ แต่บรรยากาศเดิมๆแต่แตกต่างสถานที่ พี่วีกับแฟนแกกำลังเก็บของละนะครับจะไปต่อแล้วคืนวันเสาร์ตอนนี้แลกเบอร์พี่วีกับแฟนแกแล้ว เดี๋ยวไม่แน่วันเสาร์เราอาจจะเจอกันอีกแล้วก็ เมื่อคืนแกให้ยืมหลอดไฟแกให้ยืม อ่าหลอดไฟสองหลอดเมื่อเช้าเมื่อคืนเอาไปคืนหลอดหนึ่งเมื่อเช้าเอาไปคืนแกเห็นลืมเอามาแกโอ้ใจดีให้เลยครับให้ฝากไว้เจอกันเราค่อยให้คืนครับ ไข่ลวกไข่ลวก ก็ช้อนไป โอ้กำลังพอดีเลย เอาควักให้หน่อย วันนี้มามาก็แม่บ้านก็ใช้เบิร์น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ โอ้ ได้ครับ ได้อยู่ ไข่ลวกครับ มีไข่ลวกก็ต้องมี ซอสซอส ซอสซอสซอส กู ใครมาเจาะซอสกูนี่เกือบ เกือบลืมดูรูซอสเอ้ยใช่ซอสไหมนี่
เออ มันเป็น หลงเปิดอันใหญ่ไว้
เช้าไข่ลวกครับ รสชาติ โอ้
เธอไม่โรยพริกไทยเหรอ ไม่มี เหรอ
ก็หลังจากที่อาบน้ำนะครับ อาบท่าเก็บเต็นท์เสร็จนะครับกินอาหารเช้าเสร็จเก็บเต็นท์เสร็จนะครับนี่บริเวณที่ผมกาง นี่ของพีวีกลางนะครับนี่ครับ นนเต็นท์ของน้องฟังนนก็กำลังจะเก็บ อาบน้ำอาบท่านะครับเก็บเต็นท์เสร็จแล้วก็ยังรอคนสวยตื่น นะครับเห็นไหมครับ อากาศเย็นสบายดู คนสวยเขานอนครับ นี่ก็ คงจะเดินทางกลับแล้วนะครับ สวยครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ ห้องน้ำก็สะอาดครับ มีห้องอาบน้ำมี อ่ามีทั้งโถหนังยองอ่ามีทั้งชักโครกครับนี่บริเวณ วันนี้น่าจะน่าจะเริ่มมาแล้วครับนี่มาเออชุดนี้ มาใหม่ครับ อ่าครับ ไปครับ โอ้วันนี้เริ่มนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว ครับ ครับอ้าว
บายบาย
bye bye นะครับ เจอกัน อี พี ต่อไปครับ นี่ครับขายสินค้าครับ สำหรับ อี พี นี้ครับ ผมก็ขอลากันตรง เดินทางกลับนะครับกำลังออกจากอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนี่แหละครับ ครับ ฝากติดตามช่อง นะครับ ลุงป่าพาหลานเที่ยวนานแล้วครับ แต่เพิ่งเริ่มทำคลิป นะครับ วันนี้ครับต่อตรงพาทัวร์ครับ พบกันคลิปหน้าครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ
ทางกระตื้อ